สวัสดีค่ะวันนี้ดาพามาเที่ยวจันทบุรีนะคะ เพื่อนๆต้องรู้จักอยู่แล้วจันทบุรีเนี่ยนะคะ จะเป็นเมืองแห่งผลไม้ ซึ่งเราก็จะมีทุเรียน เงาะสละกระท้อนลองกองเออซึ่งเรามีมังคุดด้วยนะดังนั้นเนี่ยประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนาค่ะจะเป็นช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่รักในการทานผลไม้เนี่ยจะต้องมาที่นี่ค่ะเพราะสมัยก่อนก็ยังจะมีทำชมสวนสวนบุฟเฟ่นะมาทานเท่าไหร่ก็ไม่อั้นนะแต่วันนี้ค่ะเราก็จะมาชมสวนทุเรียนกัน แล้วก็จะมีน้องสาวคนเก่งของเราเนี่ยค่ะที่จะพาเราชมสวนทุเรียนนะคะแล้วก็จะมาคุยกันว่าเนี่ยธุรกิจเขาเป็นยังไงตอนนี้ค่ะ นี่ค่ะเขากำลังเก็บทุเรียนกันอยู่นะคะดาดาจะไปแอบดู เพราะว่าเนี่ยมีพี่ชายเจ้าของสวนเขาเนี่ยมายืนรอรับเลย แล้วก็คิดว่าเนี่ยจะให้พี่ชายเนี่ยสอนวิธีการเก็บทุเรียนหน่อยซิว่ามันยากขนาดไหนมาเลยค่ะพี่ชายคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่ชายมีมาพร้อมอุปกรณ์นี่เลยค่ะพี่ชายคะ
อันนี้จะสาธิตในการรับทุเรียนนะครับ ให้
แล้วแล้วแล้วตอนนี้เขาแล้วเขาจะโยนจากข้างบนมาเลยเหรอคะ
เออ ชึบ ใช่ใช่
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้คือสาธิตนี่ อันนี้คือเราต้องสะบัดปลายกระสอบขึ้น
ค่ะ
ถึงพอลูกตกมาข้างในปุ๊บเราห่ออย่างนี้เลยสะบัด
โอเคค่ะ
อ่าไอ้ลูกซองดูเออ้อ่าแล้วส่งต่อเลยให้น้องดาเลย
โอ ยนี่เขาลงมาขนาดนี้ โอ้ย
อ้าวน้องดาคนเก่งทำได้อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวพี่ไม่ลงมาหน่อยเหรอ
<laughs> ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเดินมาตรงนี้เลยอ่า
อะไรนะ ใช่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 นี่นี่นะคะเราจะลองทำนะคะครั้งแรกนะคะ
อ่า อ่ายืนยืนอย่างนี้ยืนยืนยืนขานิดนึงขาออกห่างกันนิดนึง
โอ้ยไม่ ไม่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 ลงมาอีกหน่อยเหรอคะ
อ่าตรงนี้ขายืนห่างนิดนึงอ่า
โอเค
แล้วอย่างนี้อ่าโอเค
โอเคพี่คะเอานับด้วยนะคะด้วยนะคะโอ้ยว้ายไม่ได้พี่ไม่จังหวะไม่ได้
เอาเลย อุ้ย เดินเดินเดิน
ไกลไป
เดิน
ไกลไป
เอาไม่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 
สูงไปสงสารทุเรียนจังเลยค่ะขอโทษนะสงสารน้อง
อ่า
บ่ได้ตั้งใจเนอะพี่คะนับด้วยนะคะ
หนึ่งสอง
เออ
โอ้
เออเกือบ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 กลัวแบบกลัวไหนหน่อยกลัวกลัวอะไรเดี๋ยวขอที่ที่เอาล่ะคราวนี้ดูโอเคโอเค
ยได้ได้ได้อยู่ อ่ะดีดี อ่ะอ่ะ เอาตรงกลางเนี่ยแกะตรงกลางเนี่ยตรงนี้
ไปไปไปนะไปไป ไป โอเค
อืม
หนึ่งสอง
เอออ่ามาได้แล้ว
โอเค ได้ได้
มาทำกับพี่ชายได้แล้ว
ได้ได้เลย
พี่ชายบอกว่าไม่ให้ทำตั้งแต่
รับสมัครครับ
ตั้งแต่ทำตกครั้งแรกก็ไม่ได้มาแล้วค่ะ
ต้องต้องสาธิต
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยากเหมือนกันนะเราเนี่ย <laughs> เราต้องตั้งใจในการรับเนาะอ่ะไปค่ะเราไปหาน้องอุ๊กกันดีกว่าแล้วให้น้องอุ๊กพาชมสวนนะคะไปเลย และตอนนี้ค่ะดาดาก็อยู่กับน้องอุแล้วนะคะ น้องอุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
จริงๆรู้จักกันมานานแล้วอะนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยในความที่เรารู้จักกันว่าน้องอุทำอะไรยังไง แต่ว่าน้องอุเนี่ยได้ชวนมาเที่ยวสวนทุเรียนก็อยากให้น้องอุแนะนำสวนทุเรียนนิดนึงว่า เอ้ย มันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นยังไงบ้าง แล้วก็กี่ปีเราถึงจะได้กินมัน แล้วก็ขนส่งไปที่จีนยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนทุเรียนนะคะ ที่ห้วยสะท้อนค่ะทุเรียนที่เราเห็นอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณอายุประมาณประมาณสิบกว่าปีอะค่ะ ค่ะ
เขาเก็บได้ตอนประมาณอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ เอ่อ สี่ปีขึ้นไปค่ะ คือต้นสี่ปีขึ้นไปถึงจะมีผลผลิตออกมาใช่ให้เราเก็บได้ค่ะ
ก็ก็มีผลผลิตที่เก็บได้แล้วใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ก็จะมีหลังจากเก็บเนี่ย เก็บจาก เอ่อ ต้นไป เก็บจากสวนไป เราก็จะเข้าโรง เอ่อบรรจุแพคเกจจิ้งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีกระบวนการต่างๆ ทั้งคัดไซส์ ทั้งดูว่า เอ่อ คุณภาพเหมือนกับว่าอายุอะค่ะ ว่า เอ้ย มันแก่หรือ หรือว่ามันอ่อนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะ
ค่ะ
จะอยู่กระบวนการพวกนี้จะอยู่ในโรงแพคเกจจิ้ง ทีนี้พอเราคัดไซส์ คัด เอ่อ คุณภาพ แล้วก็ดูพวกโรคทุเรียนว่ามี เอ่อ เพลี้ย มีราหรือเปล่าอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้า ถ้ามีพวกนี้ก็ต้องคัดแยกออกไปค่ะ
มันจะให้ดูเขาน่ะ
ใช่ค่ะแล้วถูกค่ะเออ
สะอาดเลยใช่ไหมพร้อมที่จะไปขายหน้าตาดูดีว่างั้นแหม
ใช่ แล้วถึงจะลงกล่องได้ เป็นกล่อง
ค่ะ
เอ่อ สักประมาณกล่องหนึ่งประมาณ สิบแปด กิโล
ค่ะ
กล่องละ สิบแปด กิโล แล้วก็บรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อที่จะขนส่งไปยังประเทศจีนนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้การขนส่งไปยังประเทศจีนก็มีหลายเส้นทาง ตอนนี้ก็มีทางเรือค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นหลักของเรา แล้วก็มีทางบกนะคะ ทางบกก็จะมีเข้าด่าน เอ่อ โยอีกวาน แล้วก็ด่านม่อฮาน สองด่าน
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ปีนี้มาแรงมากเลยก็คือไปทางเครื่องบินค่ะ
มันเร็วกว่าแล้วก็สะดวกกว่าไหม
น้องทุเรียนนั่งเครื่องบินค่ะใช
เออ นั่งดีกว่าเรา
่
เย็นๆไป
ใช่ first class ไปเลยค่ะ ส่งตรงถึงประเทศจีน เพราะว่าตอนนี้เพราะว่าด่านทุกด่านเนี่ยมันติด เพราะว่านโยบายของประเทศจีนก็คือ
ค่ะ
zero COVID ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ทุกตู้ของเราที่เข้าไปถึงชายแดนจีนแล้วเนี่ย
อืม ต้องไปรออย่างนี้ใช่ไหม
จะต้องไปรอตรวจโควิดค่ะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยติดอยู่ประมาณ สามวัน ห้าวัน ตรวจไม่ผ่าน เพราะว่ามันต้องตรวจทุกตู้ทุกตู้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ผลผลิตเรามีปัญหาไหมคะ
ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะต้องเผื่อเวลาในการเดินทางเยอะขึ้น
ค่ะ
อย่าง เอ่อ แต่ก่อนเนี้ยไปทางเรือ สิบ วัน ตอนนี้ไปทางเรือต้องเผื่อไว้ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วัน
อ๋อ ก็ต้องกะเวลาใหม่
เอ่อแล้วทางบกค่ะ ทางบกเนี่ยปกติเนี่ยเราจะไปสักประมาณ เอ่อ สาม วันถึงตลาดปลายทางแต่ตอนนี้ต้องใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ห้า วันถึง แปด วัน อย่างต่ำๆนะคะ
อืม
อย่างต่ำๆคือเริ่มเลย
ค่ะ
เลยที่ ห้า วัน ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาก็เลยต้องใช้ เอ่อ เน้นการขนส่งทางเครื่องบินด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ
อ๋อ เห็นบริษัทของน้องอูเนี่ย ชื่ออะไรนะคะ อยากให้บอกนิดนึงเอ
บริษัทไอ ซี แอล International นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยธุรกิจหลักคือทำอะไรบ้างคะ
อ่าทำโลจิสติกค่ะ
ก็คือขนส่ง
ขนส่งค่ะใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีตู้เป็นร้อยตู้เลย
เอ่อ ตู้มีอยู่ ห้าร้อย ใบค่ะ
โอ้ห้าร้อยแล้วรถล่ะคะมีรถ
ค่ะรถหัวลากมี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คันค่ะ
ก็คือแบบพร้อมส่งตลอดเวลาไปได้
ใช่ค่ะ
แล้วที่น้องอูดูเนี่ยมีเฉพาะที่ที่จันทบุรีไหมคะ หรือว่ามีที่อื่นด้วย
มีที่อื่นด้วยค่ะ เพราะว่าผลไม้ที่เราส่งเนี่ยมีทั้ง เอ่อ ทุเรียน มังคุด ลำไย แล้วก็ เอ่อ ขนุนค่ะสำหรับหลักๆนะคะที่เราส่งไปประเทศจีน
อ่ะครบแล้วนี่ ค่ะ
แล้วก็มีสถานที่โรง packaging เนี่ยอยู่ที่จันทบุรีอยู่ที่ระยองแล้วก็มีอยู่ที่หลังสวนนะคะชุมพร
ค่ะ อ๋อ ก็คือแพ็คปั๊บขึ้นคอนเทนเนอร์รถลากไปเลยพร้อมออกว่างั้น
จังหวัดชุมพร ใช่แล้วก็ยังมีอีกที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ
ที่เชียงใหม่แล้วก็ทางลำพูนก็มีค่ะเพราะว่ามีลำไยทางเชียงใหม่กับลำพูน
อืม มันก็ต้องเหมือนแบบต้องไปรอที่นั่นเพื่อที่จะแพ็คแล้วก็ไปเลย
ใช่ค่ะรถตู้คอนเทนเนอร์ค่ะจะต้องไปรอที่หน้าโรง
นี่ค่ะ
packaging แล้วก็จะส่งตรงถึงประเทศจีน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เราเห็นข้างหลังเนี่ยกำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่ข้างบนนู้นด้วย อันนี้ก็อยู่ในสวนเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือตรงนี้เป็นต้นหมอนทองนะคะอายุสองปีกับเจ็ดเดือนนะคะส่วนข้างบนนู้น
ค่ะ ก็เห็นบอกว่าสี่ปีใช่ไหมถึงจะได้ก็ต้องรอสักพักนะ
ใช่ต้องรออีกสักพักหนึ่งข้างบนนู้นนะคะบนภูเขาเนินๆนั่นจะเป็นมูซานคิงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของตลาด
จริงๆไม่ค่อยไม่เคยได้ยินนะมูซันคิงนะ
มูซานคิงค่ะกำลังเป็นที่นิยมของตลาดจีนเพราะว่าคนจีนเนี่ยจะชอบทุเรียนที่ค่อนข้างเนื้อค่อนข้างนิ่มแล้วก็มีกลิ่นรุนแรง
มูซันคิงเลยอะ ทรงปลาร้าบ้านเราประมาณนั้น
ใช่ค่ะทีนี้มูซานคิงก็เลยเป็นที่นิยมของเขาอะค่ะตอนนี้สำหรับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวน้องอู๋เนี่ยจะพาเราไปดูการจัดการในที่ลงด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้รู้ว่าเนี่ยธุรกิจ ไอ ซี แอล เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็ไปชมสวนมาแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่โรงคัดบรรจุที่หนึ่งค่ะ น้องอู๋อยู่กับเรานะคะ แล้วอยากจะให้น้องอู๋เนี่ยแนะนำเลยค่ะนี่เลย ไอ ซี แอล ที่เราได้พูดถึงแล้วมีทั้ง
ใช่ค่ะ
นี่หัวลากแล้วก็คอนเทนเนอร์ค่ะอ่าน้อง
คอนเทนเนอร์ค่ะ
น้องอู๋บอกนิดนึงค่ะว่าเอ้ยมันยังไงเราต้องบริหารจัดการตัวคอนเทนเนอร์หรือว่ารถหัวลากเรายังไงนะคะ
ค่ะก็แต่ละโรงคัดบรรจุนะคะก็จะมีหลายที่เพราะว่าในจันทบุรีเนี่ยมีที่จดทะเบียนเป็นโรงคัดบรรจุสำหรับทุเรียนนะคะสี่ร้อยกว่าโรงคัดบรรจุ
สี่ร้อยกว่านะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นใช่ค่ะลูกค้าหลักๆของเราก็จะมีเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
และนี่ก็เป็นโรงคัดบรรจุหนึ่งในลูกค้าหลักของเรานะคะเจ้าใหญ่ของเราแล้วเราก็จะมีรถนะคะเราก็จะเตรียมรถมาเพื่อที่จะรอ บรรจุสินค้าทุเรียนนะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะก็จะมีเห็นตู้คอนเทนเนอร์ไหมคะอันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์สี่สิบฟุตค่ะแล้วก็เป็นตู้เย็นนะคะจะเปิดอุณหภูมิสักประมาณสิบสี่องศาค่ะสำหรับทุเรียน
ค่ะ อ๋อก็จะแบบ ก็คือเหมือนจะเขาน้องเขาก็จะอยู่ในสิบสี่องศาไปตลอดทางเขาอยู่อยู่อยู่เย็นกว่าเราอีกนะเนี่ยเอาจริงเขาสบายนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่จน <laughs> ถูกค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะมีอยู่ที่สิบสี่องศาจนไปถึงประเทศจีนนะคะ
คือในอุณหภูมิเนี้ยมันทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยคือรักษาคุณภาพไปจนถึงที่หมายเลยถูกไหมคะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
แล้วเวลาน้องโอ๊คปล่อยไปอย่างเงี้ยก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเราเป็นหัวลากแต่ว่าเป็นคอนเทนเนอร์ของอันอื่นเนี่ยเราก็มี service ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะก็คือเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเราจะสลับไปสลับมาค่ะเพราะว่าบางทีก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ของประเทศจีนเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่น
อ่า อ๋อ
ตู้ใบนี้นะคะก็จะเป็นของของบริษัทจีนอะไรแบบนี้ที่ที่ร่วม
อ๋อเข้ามา
connection กับเราที่ทางฝั่งจีนนะคะ
ก็แสดงว่า ไอ ซี แอล เนี่ยบูรณาการทุกอันไปหมดเลยใช่ไหมคะเพื่อให้จบกระบวนการใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะจนถึงชายแดนประเทศจีนค่ะ
อ๋อน่าสนใจมากเลยเพื่อนๆเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ไหมเนี่ยสาวเก่งคนนี้ค่ะบริหารจัดการคนเดียว alone number one บอกเลยนะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นคุณพี่ อันนี้เป็นกิจการครอบครัวของน้องค่ะ ก็มีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ช่วยเอ่อบริหารจัดการ
นั่นแหละ แต่น้องบอกว่าคนนี้เป็นหัวหอกใช่ไหมเป็นผู้ดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอ่าตามนี้เดี๋ยวน้องอุบอกว่าจะพาเราไปชิมทุเรียนใช่ไหมเห็นความแตกต่าง
ใช่ ค่ะ
ดีไหมคะ
มีหลาย ๆ พันธุ์ค่ะ มีทั้งมูซานคิงนะคะ
อ่าที่เราได้พูดถึงไปแล้วอ่า
พวงมณีนะคะ แล้วก็เอ่อแล้วก็พันธุ์อื่น ๆ อีก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะคะพี่ดา
โอเคค่ะเอาไปชิมเลย
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
และตอนนี้ค่ะเป็นเวลาที่ดารอคอยมาทั้งวันชมทุเรียนมาก็แล้วเที่ยวในสวนก็แล้วดูบริษัทของน้องอูมาแล้วค่ะน้องอูขาอยากให้แนะนำทุเรียนหน่อยค่ะเพราะจริงๆพี่ก็เห็นแต่เป็นเหมือนหมอนทองไง
ค่ะ
ลูกใหญ่ๆอันนี้ดูแบบว่าลูกน่ารักอะดูสิเพื่อนๆเอออันนี้อันนี้อะไรคะ
อือฮึ ลูกน่ารัก อืม อันนี้กระจิบค่ะ พันธุ์กระจิบนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ที่หายากนิดหนึ่ง วันนี้เราก็เตรียมทุเรียนที่หาทานได้ยากนะคะ มาให้ลองชิมกันว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้พวงมณีค่ะ พวงมณี
แล้วจริงๆรสชาติมันต่างกันกับหมอนทองชะนีก้านยาวไหมคะ
เอ่อต่างค่ะ เพราะว่าทุเรียนแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความแบบรสชาติเขาจะแตกต่างกัน อย่างเช่นพวงมณีก็จะมีความมันมากกว่าหมอนทองหมอนทองจะออกหวานหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
กระจิบนี่ก็จะไม่ต่างกับพวงมณีมากอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือแบบกลิ่นอะไรแบบเนี้ยมันจะเอ่อมันจะต่างกัน
แล้วแบบ texture มันจะแบบกรอบหรือว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับเวลา
เอ่อขึ้นอยู่กับเวลา เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะชอบทานนิ่มๆเอ่อพวงมณีเนี่ยเขาจะชอบทานนิ่มมาก
อืม
แต่บางทีอุ๊ก็ไม่ได้ชอบทานนิ่มอุ๊ก็จะบอกว่าเออพวงมณีก็จริงนะ แต่ว่าขอแบบเอ่อเป็นกรอบกรอบนอกนุ่มในค่อนข้างที่จะเอ่อ
อ๋อก็จะบอกเขาก็จะกะให้เราได้ใช่ไหม
ใช่ๆ แล้วทีนี้ก็กระจิบก็เหมือนกันอุ๊ก็จะบอกว่าเออไม่เละมากนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค
ก็แต่ละอย่างก็จะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่ต่างกันไป มีข้อดีข้อเสียของแต่ละพันธุ์ที่ต่างกันอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไม่เคยทานมาก่อนนะคะคุณผู้ชมปกติแล้วนะคะก็จะแบบหมอนทองง่ายๆตามตลาดวันนี้มาถึงสวนเราก็ต้องลองแบบนี้ค่ะ
ต้องลองของหายาก
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ใช่ ต้องลองของดีหายากค่ะ
โอเค เอาเลยนะ
ใช่ โอเคลองชิมค่ะ
นี่เราต้องลองชิมพร้อมกัน
ลองชิมพร้อมกัน
อย่างแรก
อือฮึ
ดมก่อนจะไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะนี่นะ
อือฮึ อืม
ของน้องอูเป็นกระจิบนะคะของดาดาเป็นพวงมณีนะคะเพื่อนๆดูสิน่ากินใช่ไหมเอาเลยนะอุ๊ยอร่อยอันนี้มันเป็นความแบบกรอบๆแต่เม็ดมันใหญ่นะอันนี้นะเม็ดใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ เม็ดเล็กค่ะ รีบ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าแบบ อืมเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับใหญ่
อืม
อืม
กินให้หมด
อันนี้ก็ยิ่งแบบมีแต่เนื้อ
อันนี้ดูอ้วน
ชิมไหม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 จะชิมไหมชิมชิมชิม
ได้ได้ได้ เราเราเราจิกเอาเราจิกได้ไหม
ท้ายๆ อ่าจิกเลย
หรือเราจะใช้มีดดี
นั่นแหละนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอามีดให้โอเค
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวมันเละไม่อร่อยไง
<laughs> ได้นะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะคะได้ชิมอันนี้กระจิบค่ะ
โอเค อืมเป็นไงเนื้อเยอะ
ชอบอันนี้มากกว่า
เพราะว่าอันนี้ความจริงเด็ดอือหือเป็นพันธุ์ที่เด็ดมากอือหือ
อันนี้มันแบบ มันมีความกรอบๆความแบบ
ใช
อัน่นี้มันจะนิ่มแล้วมันก็จะเหมือนหวานแบบไม่เหมือนหมอนทองนะ
อืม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 ใช่ไม่เหมือนหมอนทองแต่ก็มีความคล้ายแต่ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งเลยที่คล้ายๆกับมูซันคิงนะสำหรับพวงมณีอ่ะอูรู้สึกว่ามันคล้ายกับพันธุ์มูซันคิงมากเลยเป็นทุเรียนป่าเหมือนกัน
อ๋อ แต่อร่อยไม่เคยกินเลย
เป็นพันธุ์พื้นเมืองของเอ่อจันทบุรีด้วยนะคะพวงมณี
อร่อยมากอร่อยมาก
นะ หายากของดีหายากค่ะพี่ โอเค
ต้องขอบคุณน้องอูมากๆนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เราจะไปชิมกันให้สะสมที่เราได้มาทั้งวันเพื่อรอวันนี้ละค่ะ รอตอนนี้เลย ไปก่อนนะน้องอูขาขอบคุณมากนะคะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะยินดีค่ะพี่
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะติดคอ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แหมกำลังแอค
เออได้สิเราก็ได้นี่แบบที่มีคนมา
ได้เลยใช่ไหมเออได้ได้เนี่ยเจ้าของโรงใหญ่มา service เองนะคะ
service เราขนาดนี้ใช่ไหม แม้เนี่ยของ Dragon Fresh Food ด้วยนะคะเออ
ถูกค่ะ อืม
อ่ะแล้วนะแล้วนะเราจะกินแล้วนะกินโชว์
อือฮึโอเค
วันนี้อร่อยจริง
อืม เหมือนมูซังคิงค่ะ อันนี้จะมีกลิ่นมากกว่าหมอนทอง
อืมแต่มันจะแบบนิ่มๆแต่จริงๆอะชอบอันนี้
อือฮึอืม อืม อือฮึ
ตายแล้ว
มุมมังเกินไปไหมเนี่ย
ทุกคนต้องอิดอะไม่ไม่ไม่เราต้องกินให้อร่อย
ออกกล้องด้วย
อืมกินให้อร่อยแบบนี้แล้วอืม
อืม
เออแต่ว่าลูกไม่แต่ว่าเม็ดก็
เม็ดมันก็ไม่ใหญ่มาก
อืม ขอบคุณค่ะ